ที่นี่ครูสอนเข้าใจง่าย เราได้มีความรู้เพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยอ่ะเกี่ยวกับวิชาพันมอเตอร์อาตมาชื่อพระสาโรธขาวเจริญ มาจากวัดอุดมรังสีเขตหนองแขมกรุงเทพมหานคร ดูจากในเพจหรือว่าดูจากใน Facebook อะไรก็แล้วแต่ถามหลายๆคนแล้วด้วยว่าที่นี่สอนดี แล้วก็มีโปรโมชั่นสำหรับพระภิกษุสามเณรได้มาเรียนที่นี่ด้วย ตื่นเต้นนะโยมแบบเราไม่เคยทำอ่ะจนมาวันนี้ได้รู้เรื่องว่าวิธีการทำเป็นอย่างไร วิธีการเข้าสล็อตหรือว่านำขดลวดพันมอเตอร์ต้องทำอย่างไรบ้าง ก็เข้าใจง่ายดี นำไปใช้ภายในวัดได้โดยที่ไม่ต้องให้ฆราวาสหรือบุคคลอื่นที่อยู่นอกวัดมาดูให้จะได้นำวิชานี้เป็นเบื้องต้นที่จะซ่อมบำรุงรักษาเครื่องจักรหรือที่ทำมาจากมอเตอร์เรียนเชิญพระภิกษุสามเณร และก็ฆราวาสทั่วไปขอเชิญมาเรียนที่นี่เพราะที่นี่วิชาการเรียนการสอนแน่นคุณภาพดีแล้วก็อีกอย่างก็คือเป็นกันเองกับทุกคนทั้งเพื่อนร่วมที่มาเรียนและก็โยมที่มาเรียนทุกคนก็น่ารักทุกคนเลยรู้จริงทำได้จริงปฏิบัติได้จริง